บรรยากาศของ กุดวังซ้อยามเช้าครับ ชาวบ้านเพิ่นก็ หาปลา ครับ อันนี้คือเส้นทางที่ผมจะไปตึกแหเด้อ อันนี้เป็นเดินสาธารณะครับ ประมาณ 75 ไร่ ไทบ้านเพิ่นหาปลาอยู่นี่ครับ เป็นกุดวังซ้อ ยาวมาทางจากนาผมพุ้นละครับ พู้น พู้น ยาวไปพุ้น หาปลา วิถีชีวิต สั่นจักหน่อยนะครับ ได้ขี่จักรยาน ครับ กุดวังซ้อ ครับ หาปลา สาธุ อันนี้คือ ซุ้มพ่อใหญ่ปูครับนี่ ซุ้มพ่อใหญ่ปู ซุ้มพ่อใหญ่ปู แน่นอนครับ กุดวังซ้อคนครับ คนหาปลา อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ผมจะตึกแหคนอยู่นี่ครับ ปากท่อ ฝั่งทางขวามือเป็น ป่าสงวนครับ พันธุ์ป่า ขอบคุณครับ